สวัสดีค่ะ คอร์ส 2021 Thai Fah Life Coaching Program The Foundation Level ระดับพื้นฐานนะคะกำลังจะเปิดรุ่นที่ 2 ในเร็วๆนี้นะคะ คาดว่าจะเป็นต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะ โดยเราจะ แบ่งการเรียนการอบรมเป็น 9 ครั้งค่ะ ในแต่ละครั้งเราจะนำ 4 ส่วนหรือ 4 เสาหลักมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ส่วนแรกก็คือ โครงสร้างการโค้ชหรือองค์ประกอบการโค้ชซึ่งประกอบด้วย mindset การสร้าง rapport และทักษะสำคัญ การฟังการตั้งคำถาม และอีกทักษะต่างๆนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือ Grow Model ค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลการโค้ชระดับโลกนะคะ ระดับสากลที่ใช้กันทั่วโลก ส่วนที่ 3 คือ การรู้จักตัวตนของเรานะคะ ที่จะทำให้โค้ชชีได้ตระหนักรู้ว่าเขามีคุณค่าความกลัวความต้องการความเชื่อ ความรู้สึกอย่างไรบ้าง ที่ อยู่ใน ตัวเขาและเป็นประเด็นที่ทำให้เขานำมาโค้ชในวันนี้ด้วยนะคะ ส่วนที่ 4 เป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับการเรียนโคชชิ่งก็คือการฝึกโค้ชค่ะ เราจะเริ่มการฝึกโค้ชตั้งแต่เราใช้ Grow Model ตัวแรกคือการตั้งเป้าหมายหรือตั้ง goal ในการโค้ชค่ะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาร่วมเรียนรู้และยกระดับการโค้ชเพื่อนำไปใช้ในชีวิตและการทำงานของทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ